อ่าสวัสดีตอนเช้าพี่น้อง มายามกับรัดจิกอ่ายามจิบเฮาเช่นเคยแหล้วพี่น้องเอ้ยออกมาอยากสวยๆหน่อยหนึ่งมื้อนี้โอ้ออกมาบ่ฮู้ว่าบ่าวไผเพิ่นออกมาก่อนหรือบ่ออกมาก่อนดีพี่น้อง <laughs> กำลังดึงจิบอยู่บอนเก่าบอนเดิมเฮาโอ้ดึงมาเรียบร้อยไหลอยู่บ่ได้ป่า
โอ้
ไหลอยู่บ่โอ้โอ้คืออยู่คืออยู่ไหลอยู่โอ้นี่นี่โอ้ตอนเช้าไหลไหลปลานังเนาะตอนเช้าเนาะโอ้ปลาหนูตัวนี้สบายปลาหนูบ่บ่ปลาหนูหรือปลาแก่นี่นะแล้วปลากดพอโอ้งูพี่น้องถืองูเขียวโอ้นี่ปลาหนูสองตัวแม่นบ่นี่ถือถืองูเขียวนำอีกนี่แต่บักพร้าวเนาะบักพร้าวนี่นะจะไหลมาแต่น้ำตกสมพมิตรเฮาเพิ่นถิ่มลงน้ำด้วยบักพร้าวบ่เป็นหยังเนาะเป็นบักพร้าวนี่จำพวกบักพร้าวหยังโอ้ยงูเขียวพี่น้องเห็นบ่บ่น่าจะรอดงูเขียวหรืองูสานี่
เดี๋ยวเรื่องอะไร
เรียบร้อยเนาะ
ก็หัวโผล่เลย
เอาเอายังเป็นอยู่บ่คือตีงอยู่
ว่างูเขียว
โอ้ยตีกำลังกำลังเห็นมาเลย
กำลังเห็น
โอ้ย
อย่าไปใกล้
ตื่นงูเขียว
น้ำก็ลงตุลุมนะ
โอ้
ว่าเขาตุลุมเลย
ไปเก่าตอนนั้นก็เก่าอยู่ดิ
ฮะเห็นว่าทางง่ายใช่ไหมโอ้ยมันทางนั่นฮะโอ้ยโอ้ยมันจังบ่เขาเฮาเออ
เออเรียบร้อยเนาะ <laughs> พี่เพิ่นขาจะลงน้ำกับโอกาญาลงลงลงหลังที่สองอยู่ใต้พอได้กินเช้าไว้แล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าถึงนี้ผมผู้ดีตายเลย
ได้ได้ได้เป็นปลานังขาช่วงแรกนี่ไหลปลาเก็ต
ลงลงไหนจะลง ยับบ่ได้หรอกไปคันยับดึงบ่นี่บ่ได้มันไปสอดตรงบ่เออ
อืม
บอกว่าสิยับออกมา ดึงบ่ได้ดอก เอาขึ้นมาสิใช้ใช้เสือมันเข้าคอ อะไรก็ได้ จะดึงพวกเขาอยู่ที่แต่
แล้วพี่น้อง ที่ชีวิตแบบอยู่แถวใต้เฮา หากินจั่งซี้แหล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันเป็นผ้า
บ่มีหยังหลาย
เอาเป็นเครื่องไหวที่สอง
ไปลุ้นอยู่ใต้อีกหลังหนึ่ง สิได้บ่ พามายามจิบยามตรงไปซั่นแหล้วพี่น้องแต่ละมื้อ
ตู้บอกเครื่อง
โอ้ ปลาเคิงเนาะ มะพร้าวมันไหลมาแต่น้ำตกสมมิตร เขาเจ้าขายแก่แล้วเขาก็วีลงน้ำ อันนี้บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันบ่แม่นพลาสติกอิหยังบัดพวกพลาสติกนี่ น่าจะไหลมาแต่หั้นคือกันแหละ แต่พวกมะพร้าวบ่เป็นหยังเพราะว่ามันย่อยสลายได้
ต้องแรงหลาย
ส่วนพวกปลาน้อยจั่งซี้นี่ปลาน้อยเน่าๆจั่งซี้ เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดปลาแดก บ่าวไพเพิ่นเป็นคนเฮ็ด ใส่กลับคืนได้บัดนี้ อ่ะไปไปลุ้นหลังที่สองเนาะพี่น้องสิได้หลายปานใดมื้อนี้ ตอนเช้ามื้อนี้ พอได้กินได้อยากนำเขาอยู่บ่ หากส่ำนี้ก็เหลือแล้วส่ำนี้ สองครอบครัว อู้ไป หลังใต้ต่อพี่น้อง ย่างลงไปประมาณ สองสามร้อยเมตรนี่แหละ พี่น้องเอ้ย นี่ขึ้นมาย่างขึ้นมาทางเทิงย่างลงทางลุ่มบ่ได้น้ำน้ำมันแห้ง นี่ขี่รถเขามาเลยพี่น้องขี่เขามาจอดอยู่ อยู่บนทางเขาลงเลย หันรถบ่าวไผ่ตัวนั้นรถเขาโอ้เก็บผักกระโดนไป มีปนแล้วตอนเช้านี่ ต้มแจ่วปลาหนูบ่อู้สุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นแจ่วปลากินลวกผัก ส้มผักกุ่มใส่ อู้สุดยอดแล้วนี่ บ่เจอแล้วอีกเนาะ <laughs> บ่เจอเหี้ย
โอ้พอมันเอาหลายมันมาอยู่นี่ หัวปีมันม้ามขวา โอ้ยเอา
แต่เก่ามันเจอ
มันไปติดป้ายบ่
เหี้ยอยู่นี่ หลุดอยู่นี่เห็นแต่หางพุ่นน่ะ พอดีมันคูบเอา
นี่อะไรตัวนึง กับละเอียดตัวนึง
อืม
สองตัวเนี่ย
ปีนี้บ่
ตายก็ได้สอง
บ่เห็นงูเห็นแดะเนาะปีนี้เนาะ ลงอันนั้นลงจิบหั่นน่ะ โอ้จิบนี่
เย้น้ำมันเท่านี้
แต่ก่อนตอนน้ำแห้งช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆนี่ ไหลงูไหลไหลแล่นตลอดเคยไหลหัดฟานพี่น้อง
ที่
ฟาน
เห็นบกต้องอีก
<laughs> แบบ
จะหน่อย
มันมันมันเป็นรอนเนาะน้ำน้ำเป็นห้องหน่อยๆสิแต่เป็นรอนซองฝาข้าง
บ่ทั้งยางไหน มารถเดียว
แบบคือพวกสัตว์สาวาสิ่งพวกงูพวกแรดพวกอันนี้
เออมันเคยขาม
มันก็สิข้ามน้ำพี่น้อง
ทางนั้นมันมันเบิดเลยทาง
ก็สิข้ามน้ำไปฝั่งนั้น
ทางรถไหลมันเบิด
ที่จริงมันก็ข้ามมาแต่เทิงพุ่นแหละแต่ว่า
ฮะ
มันตกใต้ น้ำมันแห้ง
ฟังมึง
มันก็ไหลมาเข้าจิบ
แล้วเดี๋ยว
ไหลทุกแรง
เอานั่นน่ะ
คือใส่ไว้ตอนเช้าจังซี่ตอนแลงมายามโอ้ไหลตลอด
ไปเอาป้าไป
ได้ฟานพี่น้องเลย มันโทษล่ะ
เพื่อ
ใส่จิบบ่ได้แต่ปลาล่ะไหลฮอดฟาน โอ้ตอนตอนใดหั่น บ่บ่ได้ถือจังหวะถ่ายคลิปจักเทื่อ
อันนี้เรา
โอ้โห ควายจีน่ายพี่น้อง โล่งหาดเบิดแล้วสวงสวงนี่น้ำบก เอืด มีแต่ห้อยคูดเขาพี่น้องไอ้พุ่น พุ่นจะห้อยคูดเขาเจ้า โอ้พุ่น สนัดใจ พุ่น สนัดควายจีน่าย
ที่หาแกน
ได้ดิ
มันขึ้นบ่
พุ่น
พุทธลุ่มนี่
นี่ก็ห้อยพูดเขา
ขึ้นเลยที่
เบิ้ง
เหมือน
ยกบ่แล้วสิเดี๋ยวสิ เอาตะกี้ยาออกเนี่ย เอา ยกเดา เออเรียนอยู่ เสยอยู่เนาะ โอ้ สมพ่อมันบ่อยากโยกหรอก
นี่เรา
โยกอะไรก็เสยอยู่
เนาะ
ปานไม้ยังบ่มีเนาะ
มาหอดหลังที่สองแล้วพี่น้อง เห็นบ่เสือเพิ่น น้ำมันบกมันจะเห็นเสือ คือน้ำจะบกแห้ง จะลอยข้ามไป เอาแต่โลกแหละ ข้ามไปปล่อยเสือข้างนั้นยิบมันก็ลันลงมาข้างนี้เพิ่นก็ดึงเข้ามาข้างนี้บัดนี้ มาดุนบางนั้นที่สองสิได้บ่ พอได้แจวอยู่หรอกตอนเช้า นะตอนเช้าจะได้ปลาหนังหลายพี่น้อง คือตอนแรกไหลแต่ปลาเก็ต ปอกปลาขาวปลาจาบปลาเปลี่ยนปลาปากต่างๆเห็นบ่เวลาเป็นดึงมันก็สิลงมา มันก็สิเอะเข้ามา งบให้มันให้มันให้มันหักลงสิ ปั๊บ ปั๊บเห็นบ่มันอาจจะขึ้นมาสิ ก็ดึงเข้ามาบัดนี้ มาสนไว้ โอ้นี่สายสายเคเบิล โอ้ สายไฟสายเคเบิล น้ำบ่แห้งบ่ได้ยามง่ายๆ น้ำขึ้นกับพี่ได้พี่น้องขึ้นจนฮอด ช่วงนั้น จิบไล่มาขางอยู่นี่ละ ลอยเอาว่าโอ้เป็นไงเป็นขวด โอ้มีลวงหล่อบ่อยู่ดุมหล่อผู้ใด
เริ่มที่ ไปว่า
มีบ่
โอ้แพงดู
โอ้
ต้องหลอกห้องสิ
คือแบบสลัดเนาะลวงหล่อ
โอ้ตาตา
หัวคืออยู่บ่หลังนี่
ต้องหลอกต้องรอเขามา โอ้เก่าอยู่
คือเห็นแต่หมักเผาเว้ย
รักนี่
ว่ามันอะไรยังไง
ฮะ
มันนอนในตัวนั้นว่า
มาหูไหนเยเด้
เออ
ฮะ
โอ้ เลียดหลายเหมือน
ส่งอยู่บ่หลังนี่ โอ้ถอน <laughs> โอ้ดีอยู่ แต่ว่าปลาน้อย มีแต่หินโอ้ขาวๆมันยัง โอ้ปลาตอง ตองน้อย เดี๋ยวจะปลาหน่อยตัวนี้เดี๋ยวจะปลาเก็ต หลังนี่นำจะคอยหลังนี่ บ่คือหลังเทิงนำแห้ ไหลปลาเครื่องมายังแต่เถื่อหลังได้
มันก็ล้างเลยมันก็ล้างเลย มันคงยางมาแต่ว่าแบบ ต้องยาง
มีปลายอดดิ ตะบิกไก่อันนี้ ปลาหน้าบ่ได้ตะบิกไก่
กอดมันอยู่ โอ้ย งานอยู่
บ่มีปลาที่ เห็นขาวๆ
โอ้เจ็บ
เออพอดีได้อะไรไหลตาก็ตัวน้อย เอาเมื่อแล้ว โอ้ผมแต่ขาว อยู่รวมกันมีเจ็บเจ็บไปวะเจ็บมา ไอ้เตยเนาะ
คุณคุณใช่
อืม ปลาปีกไก่
ครับ
อืม สีสีปลาปีกไก่พี่น้องโอ้ ตา ปิ้งกินตำถั่ว ไปยอด
โอ้ค่ะ ปลาคูเนี่ย
ใช่ โอ้โห
พูดขาวหรือพูด
ปลาขาวหรือปลาปลาขาวหน่อยที่บอก ปลาขาวหน่อย เจ็บเดียบอยู่แค่นี้ โอ้ อืม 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 โอ้โห ตก โอ้ตกหนักอยู่ อืมปลา หน้าตัวนี้เอิ้นปลาหน้า
นี่ตอบหัวนะ
โอ้โอ้โอ้ เด็ดอยู่พุ่น อยู่พุ่นก็มี อืม โอ้ ไปไกลขนาดเนาะปลาหน้า โอ้ เอาไปเฮ็ดตาพี่น้องโอ้ สะสะอะไรกับตา อืมปลาตอง เก็บเรียบ ปลาหน้า อืม ไปหน่อยสิเอาเพชรปลาแดก
อืมอืม
อืม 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 อือนี่ ตัวสำนีพี่น้องตาโอ้ <laughs> ตัวเกียร์หน่อย โอ้โห ดีแล้วพี่ อืม โอ้พอได้คนได้แจ้วอยู่
โอ้ปวดมันลงน้ำเลยแหละ
เอาไปเฮ็ดสากน้ำ
หาหัว
อืม
ปลาลายหมูลาย
เด้อพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเฮา แต่ละมื้อแต่ละวัน หาปูหาปลาแล้วบ่ได้ซื้อหรอกพี่น้องตลาดบ่มีอยู่นี่ต้องข้ามไปฝั่งหน้ากระสังพุ่นซื้อ พวกซื้อซี้นซื้อปลาหยังกินข้างนั้น มีตลาด แต่อยู่แถวบ้านเฮาก็สิมีขายอยู่ย่างขายหยังแล้วก็ซื้อตามพ่อค้าที่เพิ่นมาลัดเอาหั่น แต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นก็มีแต่หากินเองแหละพี่น้องเอ้ย ส่วนน้อยมีแต่นักธุรกิจเพิ่นเพิ่นจะซื้อกินเพิ่นบ่ได้หา แต่ว่าเฮานี่ ต้องได้หากิน เมนูปลาทุกมื้อพี่น้อง บ่ปิ้งปลาป่นปลาต้มปลาก้อยปลาอยู่จั่งซั้นวนเวียนแต่ละมื้อ แม้แต่บ่กินปลาก็ยังเป็นแจ่วปลาแดกก็แม่นปลาคือกันปลาแดก และแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่มีหยังหลาย นะมาฮอดนี่ก็ฝากพี่น้องเขามามาเบิ่งมาติดตามให้เด้อ มีหยังหลายพี่น้อง สิถ่ายคลิปชีวิตประจำวันแหละให้เบิ่งแต่ละมื้อชีวิต ลาวใต้เฮาเป็นจั่งใด อ่ะฝากไว้เท่านี้ละพี่น้องขอบใจหลายนี่เพิ่นก็สิ จามสิใส่จิ๊บลงเทื่อนอันนี้ คือพี่น้องฮู้แหละ คลิปคลิปแรกเฮาแหละแบบนั้นล่ะพี่น้องใส่จิ๊บแบบนั้นแหละ ขอบใจหลาย